อ่ะมาตามดูกันหน่อยนะคะน้องปาน เห็นบอกว่ามีข่าวดีด้วยจากกระทรวงเกษตร่เพื่อพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ ใช ถูกต้องค่ะ ทางด้านกระทรวงเกษตรนะคะ ก็มติล่าสุดคือเรื่องของนโยบาย หนึ่งพัน บาทนะคะ ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน สิบ ไร่นะคะ จากกรณีมติของที่ประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ ด้านการผลิตครั้งที่ หนึ่งทับหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ก็มีความเห็นให้ปรับเปลี่ยนเรื่องของกาการเป็นค่าสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ อัตราช่วยเหลือตอนแรกเนี่ย
ค่ะ
ห้าร้อย บาท
อืม
ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่นะคะ วงเงินรวมดอกเบี้ย สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ กว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท เสนอนบข.พิจารณาให้ความเห็นชอบนะคะ ตามที่มีรายงานไปเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ ล่าสุดนะคะ มีรายงานเพิ่มเติมว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย มีการได้รับข้อเรียกร้องจากทางพี่น้องเกษตรกรเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
ให้พิจารณาเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าเกษตรกรรายย่อยของไทยส่วนใหญ่เนี่ยที่ดินน่ะมีไม่เกิน สิบ ไร่นะคะ
ค่ะ
ก็เงินช่วยเหลือเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ ก็ทำให้ต้องนำเรื่องนี้มาพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ได้ข้อสรุปว่าในการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบขนะคะ ในวันจันทร์หน้าที่จะถึงนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน คณะอนุกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตที่มีศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นฤมลพินโยสินวัฒน์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จะมีการเสนอการช่วยเหลือชาวนาในโครงการช่วยสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวข้าวเป็น หนึ่งพัน บาทต่อไร่ ครัวเรือนละไม่เกิน สิบ ไร่นะคะ ข้อสรุปดังกล่าวนี้เกิดขึ้นเนื่องจากกระทรวงเกษตรพิจารณาถึงผลประโยชน์ของเกษตรกรค่ะ พอถ้าช่วยเหลือ หนึ่งพัน บาทต่อไร่นะคะ คือสมมติตามเดิมเนี่ย
ค่ะ
มี ห้า ไร่
อืม
แล้วก็ไร่ละ ห้าร้อย บาทก็จะได้
อืม
สองพันห้าร้อย
ค่ะ
ถ้าตอนนี้เปลี่ยนเป็น หนึ่งพัน นะคะ ห้า ไร่ก็จะได้ ห้าพันคือเหมือน
อืม ก็เพิ่มมาอีก
ได้สองเท่าเลยนะคะ ก็ได้มากขึ้นนะคะ
อืม
ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือได้อย่างเพียงพอนะคะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ก็การช่วยเหลือชาวนาในโครงการการช่วยสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวข้าวเป็น หนึ่งพัน บาทต่อไร่ ก็ใช้งบกว่า สามหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทนะคะ มากกว่าเดิมที่มีกรอบวงเงินอยู่กว่า ยี่สิบเก้า ล้านบาท ประเด็นนี้อาจจะต้องมีการขอความเห็นจากนบข.อีกครั้งหนึ่ง คือวันจันทร์หน้า
อืม ค่ะ
รอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงบ้าง ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะของพี่น้องชาวเกษตรกรนะคะ ที่จะได้รับเงินเรื่องของค่าสนับสนุนที่เป็นค่าเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ จากเดิมที่มีมติเรื่องของไร่ละ ห้าร้อย บาท ตอนนี้ปรับเป็น หนึ่งพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราติดตามรายละเอียดกันอีกทีสัปดาห์หน้าค่ะ